ไปทางภูเขา บ้านเราติดหัวภู คันแลนไปทางนั้นบ้านหลวงน้อยหัวภูบ้านเราหล่ะว่าถนน <laughs> แล้วยี่กับหัวภูตายขึ้นไปหัวภูแล้วก็
มีถ้ำพร้อมบ่ครับนั่น
แย่
สวัสดีครับวันนี้ โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี นะครับสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับ เป็นริปเปอร์นะครับ ฝังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสี่ขานะครับ พร้อมใบตัด ถังปุ๋ยเดี่ยวนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้าน ดงน้อยนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โครงตัวนี้สามารถใส่ รถรุ่นตั้งแต่ห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าจะเป็นสลักใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสลักใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีใบตัดนะครับ ขาสี่ขานะครับ ถังปุ๋ยเดี่ยวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้งสองสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี นะครับสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตาร้านของสาขาที่สองนะครับ ก็ สาขาหนึ่งกับสาขาสองอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเบอร์โทรไว้ต้นคลิปนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ไว้อยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ